โย่วิวัฒนานาศิลป์แต่งออกมาต้องหัวเหมือนหิน พูดเบาๆไม่ต้องไปคิดจริงพี่ตั้งใจฟังนะกว่าจะได้พี่ก็ต้องคิดมาก่อนได้เวลาซิ่งพี่ก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งก็ต้องมั่นใจไปก่อน ถ้าพี่ยังไม่ซิ่งก็ต้องดิ้นไปก่อน จากสมัยนานเจ้ามีละครเรื่องมโนราเป็นนิยายของพวกไทยที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนไม่มีวันลืมนางโนรามาจากไหนเพียงจากมโนราที่กล่าวไว้ทำคนเดียวก็คงไม่อาจไหวและนี่คือ 501 Raper team ลากูรถแรงสาดแม่งซิ่งกันจัดแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ขับอ่ะอ่ะและเพื่อนสาวผมนี่ก็รีบกันจัดอยากไปโขทัยอยากไปโขทัยอ่ะได้ไปกันไอ้สัส จากศิลาพระขุนรามจากนี้ได้วัฒนธรรมจากอินเดียอ่ะมีบัญญัติแสดงโขนมีพระรามแก้บนไปให้มึงได้เห็นอ่ะและนี่คือสมัยยุทธยาสมัยนี้หมดคอนนอกคอนในแค่เด็กธรรมดาที่เข้าว่าจะเก่งนะแต่ไอ้สาวพวกกูไม่ค่อยจะเก่งนักว่าเป็น ในคนกว่านี้เพราะจนเยอะเขานั้นชอบนี้คนเยอะเห็นเริ่มก่อยสงสัยไม่ work ละครหญิงเป็นละครในก็มีละครชายนี่สิเปลี่ยนเป็นคอนนอกแอบมองโกสีทุกทีวรรณคดีรุ่งเรืองโซเฮอโซเฮอ